สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
ลานยา QC Confidence เผยผิวกระจ่างใส แอนมั่นใจค่ะ โทร 081-920-7440-2
วันที่6ที่แล้ว6สิงหาเนี่ยนะเรายื่นหนังสือครั้งหนึ่งแล้วเป็นทางการแล้วว่าขอให้ปรับ วิธีร่างใหม่ออกร่างใหม่ให้ใช้หลักเกณฑ์ที่ว่าเอาคุณประโยชน์ที่สถานีกระทำอยู่ตามประเภทของกฎหมาย คือสถานีที่เป็นบริการสาธารณะเป็นประโยชน์แก่สาธารณะจริงนะต้องได้กำลังที่จะส่งพอที่จะทำประโยชน์สาธารณะได้แท้อย่างแท้จริงประโยชน์สาธารณะก็จะมีหลายประเภทไม่ใช่เฉพาะเรื่องศาสนานะเราไม่ได้เรียกร้องเพื่อสถานี ทางด้านศาสนานะจะเป็นสถานีทางสาธารณะให้สมประโยชน์อย่างนั้นให้จัดอย่างนั้น นะฮะกำลังส่งนี่ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ ปัญหาของกสทช.คือ คลื่นมันรกอยู่ในบรรยากาศนะก็ว่าคลื่นมันรกอยู่บนบรรยากาศเราเข้าใจเราเห็นด้วยฮะเห็นด้วยที่ควรจะปรับให้คลื่นเสียงเนี่ย ไม่รบกวนประชาชน ทั่วไป นะก็ต่างคนต่างลดกันลงมาเพราะสถานีหลักที่เรียกว่าสถานีหลักเนี่ยเขาทำเกินเนี่ยเขาทำเกิน แผนแม่บทเมื่อ 2528 ไปมากอยู่
ข้อมูลที่ทางศิษย์หลวงตามหาบัวมายื่นเพิ่มเติมอีกในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการทบทวน หลักการใหญ่ทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่าท่านมองว่าวิทยุหลัก ที่เป็นไปตามพรบเดิมที่เราจะต้องคงสิทธิ์ของเขาไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ300กว่าสถานีนะครับ ท่านอยากจะให้ว่า ท่านมีสิทธิเท่าเทียมกับวิทยุหลักตรงนี้นะครับ เนื้อหาสาระในส่วนใหญ่นะครับ เราคงจะต้องให้ความเป็นธรรม แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สาธารณะ หรือประโยชน์กับประชาชน ทุกภาคส่วนทั้งหมดเท่าเทียมกันนะครับ ก็ขออนุญาตว่าในส่วนนี้ก็ขอรับข้อเสนอของท่านไว้ แล้วก็ผมจะนำเสนอต่อที่ประชุมของกสทช.ให้วันนี้เพื่อประกอบการพิจารณาในวาระที่มีมาในวันนี้ด้วยครับครับผมครับ
สวัสดีครับ รายการคนเคาะข่าววันพุธที่ 22 สิงหาคม 2555 วันนี้เราจะสนทนากันในประเด็นที่กลุ่มพระอาจารย์ลูกศิษย์หลวงตามหาบัว และองค์กรเอกชนกลุ่มหนึ่งได้เคลื่อนไหวคัดค้านร่างประกาศของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ที่ไปกำหนดการกำลังส่งของวิทยุกระจายเสียง ซึ่งเป็นการขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็กฎหมายลูกที่ว่าด้วยเรื่องของการกระจายเสียงวิทยุและโทรทัศน์นะครับโดยกลุ่มพระอาจารย์ลูกศิษย์หลวงตามหาบัวและองค์กรเอกชนได้เคลื่อนไหวขอความเป็นธรรม กรณีที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยได้ไปออกร่างประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงที่ พบว่าไปกำหนดให้กำลังส่งของวิทยุกระจายเสียงสำหรับกิจการบริการสาธารณะกิจการบริการชุมชนและกิจการทางธุรกิจให้ไม่เกิน100 วัตต์ นะครับและความสูงของเสาอากาศวัดจากระยะพื้นดินที่ตั้งเสาอากาศไม่เกิน40 เมตรซึ่งเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม เพราะว่าสัญญาณจะกระจายในวงแคบเพียงไม่กี่ร้อยเมตรและจะถูกคลื่นวิทยุหลักบดบังสัญญาณซึ่งอาจจะกลายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่วิทยุภาคธุรกิจที่ได้รับสัมปทานนะครับและวันนี้เราก็จะพูดกันถึงหลักการใหญ่ด้วยว่าการจัดการหรือว่าจัดระเบียบทรัพยากรสาธารณะที่เป็นคลื่นความถี่วิทยุโทรทัศน์นั้นรัฐโดยกสทช.ที่เป็นผู้วางกฎกติกาต่างๆเนี่ยที่เป็นผู้จัดระเบียบเนี่ยควรจะมีหลักคิดหลักการและจัดระเบียบยังไงทั้งในแง่ของกรรมสิทธิ์ในแง่ของเนื้อหาในแง่คุณภาพของรายการแล้วก็ในแง่ของการกำหนดเทคนิคของการ เทคนิคของกำลังส่งต่างๆนะครับวันนี้เราจะพูดคุยกันทั้งในแง่ของกฎหมายทั้งในแง่ของเนื้อหาและความเหมาะสมของร่างประกาศของกสทช.ที่ว่านี้นะครับวันนี้เราได้กราบนมัสการพระอาจารย์ลูกศิษย์หลวงตามหาบัว4ท่านนะครับมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้นะครับมีท่านพระอาจารย์รัฐวี ทิตวีโรจากวัดป่าสะทอนตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านพระครูวัชรธรรมาจารย์หรือพระอาจารย์จิรวัฒน์ อัตรักโข วัดป่าชัยชุมพลตำบลสะเดาะพงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านพระครูอัฐกิจนันทกุลหรือพระอาจารย์นพดลนันทโน วัดป่าดอยลับงาตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร และท่านพระครูนิรมิตวิทยากรหรือว่าพระอาจารย์วิทยากิจวิชโยวัดป่าดอยแสงธรรมญาณสัมปันโนตำบลแม่นาอ่างอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่กราบนมัสการ พระอาจารย์ทั้งสี่ท่านครับ และเรามี ในแง่ของกฎหมายนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรศักดิ์สิริพรอดุลศิลป์ และโฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอาจารย์ปานเทพภูพงษ์พันธ์ร่วมสนทนาในคืนนี้ด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก่อนนมัสการเราเรียนถามท่านพระอาจารย์นพดลก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ได้ไปที่กสทช.ที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ยจุดประสงค์ที่ไปในวันนี้เนี่ยเพื่อย้ำถึงจุดยืนของทางกลุ่มลูกศิษย์หลวงตามหาบัวในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ใช่เพราะ
ครับเป็นครับ
เรารับทราบเมื่อ 2-3 วันนี้เองว่าวันนี้จะมีการประชุม นะเพราะว่าขั้นตอนของการประกาศร่างกสทช.มีกำหนดอยู่เพราะเคยรับฟังความคิดเห็นตามกฎหมายเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมไปแล้วนะก็ใกล้เวลาที่จะประกาศเป็นกฎหมายนะฮะคือเพื่อจะลงนามวันนี้จะมีมติ ถ้าวันนี้มีมติไปเรียบร้อยก็จะลงนามแล้วก็ลงราชกิจจาก็เริ่มบังคับ นะเช่นมาตรฐานทางเทคนิคเท่าไหร่ก็จะเริ่มบังคับตั้งแต่ หลังลงราชกิจจาเป็นต้นไปนะเราก็ร้อนใจว่าถ้าเผื่อว่า เธอไม่ยืนยันให้ชัดเจนเนี่ยเพราะว่าที่กสทช.เปิดประเด็นมาเนี่ยมันเหมือนหลอกเราอะเพราะว่าระหว่างที่เขาร่างมาเนี่ยเขาไม่เคยถามไม่เคยปรึกษาหรือเราไม่เคยทราบข่าวว่าจะออกมาอีท่านี้เลยนะเพราะว่าระหว่างที่คุยกันปรึกษาหารือกันเนี่ยถึงเรื่องแบ่งประเภทสถานีวิทยุเนี่ยเราคิดว่าคุยกันรู้เรื่องดีแล้วนะแล้วก็มาลงรายละเอียดแต่พอออกมาเป็นประกาศ ที่ ทั่วไปเขาจะเรียกกันว่า100 วัตต์40 เมตรเนี่ยนะมันรับไม่ได้เลยมันผิดมันไม่เป็นไปไม่ได้เดี๋ยวท่านจะพูดให้ฟัง นี่ เราก็พยายามที่จะค้านตรงนั้นไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมต่อมาวันที่ 6 เราก็ค้านอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราเริ่มเสนอไปว่าไอ้ร้อยไม่เอาเนี่ยจะเอายังไงเราเริ่มเสนอไปแล้ว แล้วก็6 สิงหา 7 สิงหา มันก็ไม่มีดูท่าทางว่าไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วเราก็ชัดผนึกก็ไอ้มัน ความคิดเราอะความคิดเรามันตกตะกอนอะนะว่าตัวเลขของเครื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วงานที่หลักการ คุณจัดคลื่นก็ดีหรือคุณแบ่งประเภทสถานีวิทยุต่างๆก็ดีเนี่ย มันตรงตามกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
ที่เขาออกมันไม่ตรงตามกฎหมายเลย
ครับ
นั้นเราเลยเลิกสนใจเรื่องตัวเลขอันนั้น
ครับ
แล้วมาว่ากันด้วยหลักการของการจัดประเภทสถานีหรือว่าการจัดการปลังส่งของแต่ละสถานีโดยเอาประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นหลัก
ครับ
เพราะเราผนึก ตกผนึกกันแล้วเนี่ยเราตกผนึกกันแล้วเนี่ยเราก็ประชุมคณะสงฆ์ ทั้งหมดว่าเอาอย่างนี้ไหมเราจะตกไอ้หยวนหยวนกับเขาให้ขึ้นเหมือนขึ้นราคาต่อรองกันเนี่ยประกาศมา100เขากำลังเสนอว่า300เอาไหมเนี่ยเราได้มาประชุมคณะสงฆ์ ผู้ใหญ่ของมูลนิธิแล้วว่าไม่เอาไม่ใช่นั่นถูกหลอก
ครับ
ไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง มาว่ากันที่เรื่องหลักการกันก่อนดีกว่าเราก็เลยยื่นหนังสือ ซึ่งยื่นเมื่อวันที่ 6-7 ละมาซ้ำครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งว่าความคิดเดิมที่เราคิดไว้ไม่ได้สนใจเรื่องตัวเลขเนี่ยมาว่าด้วยเรื่องผลประโยชน์ของผู้ฟังเนี่ยเราก็เลยมายื่นยืนยันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ซึ่งเราทราบดีว่าเป็นวันที่เขากำลังประชุมกันอยู่
ครับครับ
ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่12 สิงหาเราได้เป็นโอกาสอันเป็นมงคลที่เราจะสื่อสารกับผู้ฟังทั้งหมด ว่าเราจะอย่างนี้นะ เราจะต้องการความร่วมมือจากประชาชนไงเราให้ประชาชนเข้าชื่อคัดค้านหลักการ เรื่องตัวเลขจำนวนตัวเลขกันนะเราคัดค้านแต่เราเสนอไปว่า
ครับ
ให้จัดสถานีแบบที่เอาประโยชน์เป็นหลัก
ครับ
นะวันที่12 สิงหานั่นนะเราก็ประกาศกับประชาชนเป็นทางการ
ครับ
ว่าให้ประชาชนร่วมกันแสดง เราก็คิดว่าสัก 2-3 หมื่นเราก็จะมายื่นละ
ครับ
พอดีเขาจะประชุมพอดี เมื่อเช้านี้เรารวมได้150,000กว่า ลง 150,000 กว่า
150,000 รายชื่อครับ
150,000 กว่ารายชื่อ อันนี้ไม่ใช่เป็นแบบฟอร์มทางการแต่ว่าเพื่อเห็น มติของประชาชนว่าต้องการยังไง
ครับ
เราก็เลยมาแสดงตัวเลขนี้ว่าประชาชน 150,000 กว่าชื่อ ได้สนับสนุนความคิดของเราที่ให้จัดสถานีแบบเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญก็มายื่นเมื่อเช้านี้
ครับ ครับเท่าที่ทราบคือ 152,204 รายชื่อ
ฮะ ใช่เมื่อเช้านี้นะแล้วก็
ครับที่ยื่นต่อกสทช.เมื่อเช้านี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
ว่าเป็นรายชื่อประชาชนที่เรารวบรวมมาได้ว่าเป็นประชาชนที่ไม่ยอมรับร่างประกาศหลักเกณฑ์ของ
ถูก
กสทช.
ครับ
ครับ
แล้วเราก็มีข่าวมาเรื่อยว่าเขาจะบอกอ้าว100ไม่ยอมก็เอา500กันแล้วกัน
ครับ
แต่จนบัดนี้ยังไม่ทราบว่าเขาจะเอายังไงกันแน่
ครับครับเพื่อเป็นการปูพื้นฐานความเข้าใจที่ตรงกันนะครับอยาก กลับเรียนเชิญท่านพระอาจารย์วิทยา ได้ให้ข้อมูลกับประชาชนที่ฟังที่ดู STV ตอนนี้ว่า เรื่องนี้เนี่ยร่างประกาศที่กสทช.กำหนดขึ้นมา มัน ขัดต่อ กฎหมายก็ดีหรือว่าขัดต่อธรรมชาติของการส่งวิทยุกระจายเสียงซึ่งมันทำให้เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการวิทยุกระจายเสียงเสียงธรรมเพื่อประชาชนที่ดำเนินการมาเกือบ10 ปีอย่างไรบ้างครับกราบนมัสการครับ
คือทีแรก พวกเราก็คิดว่ากว่าที่จะคัดเลือกคณะกรรมการกสทช.มาได้เนี่ย ก็ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็คิดว่า
ครับ
คงจะได้คนดีมีฝีมือเข้ามาเรียกว่าเป็นเหมือนเรียกว่าคล้ายๆกับเป็นเทพมาจากสวรรค์ก็ว่าได้นะครับที่จะมาทำเรื่องนี้เพราะว่ามันมีมูลค่าทั้งเป็นแสนแสนล้าน แต่พอเรามาเห็นร่างประกาศของเขาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยมาบังคับให้ทุกสถานีมีกำลังส่งไม่เกิน100วัตต์ ไอ้ที่เราคิดว่าเป็นเทพ มันก็เลยจะกลายเป็นปีศาจหลุดมาจากหลุมนรกหรือยังไงก็ไม่ทราบถึงจะมาออกประกาศอย่างนี้ออกมาได้
ครับ อืม
อันที่จริงที่เรามาค้านเนี่ย เราก็ค้านเพื่อที่อยากเห็นกสทช.จัดสรรคลื่นความถี่ได้อย่างลงตัวแล้วก็ถือประโยชน์สาธารณะอย่างสูงสุดจริงๆไม่ใช่มาทำเพียงแค่สักแต่ว่าทำหรือจะมาทำเพื่อให้มันเกิด ความวุ่นวายหรือเกิดความเคว้งคว้างโดยที่หาจุดจบไม่ได้
ครับ
เพราะมันจะมีเสือนอนกินอยู่ถ้าหากว่ากสทช.ปฏิรูปสื่อไม่สำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุผลที่อยากที่จะให้กสทช.ทำเนี่ยคือเราไม่ได้มุ่งหวังว่าจะต้องมาทำเพื่อสถานีของหลวงตาหรือเพื่อศาสนาหรือเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่อยากเห็นวิธีการจัดสรรคลื่นความถี่ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมแล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดกับประชาชน
ครับ
ซึ่งนั่นคือวิธีการที่กสทช.จะทำงานได้สำเร็จอย่างเช่นว่า ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจว่ากฎหมายแบ่งแยกไว้มีประเภท3ประเภทวิทยุนะชุมชนมีภาคสาธารณะแล้วก็มีภาคธุรกิจ ซึ่งบทบาทหน้าที่ของแต่ละสถานีนี่ก็ต่างกันชุมชนก็เป็นแบบหนึ่งสาธารณะก็เป็นแบบหนึ่งธุรกิจก็เป็นแบบหนึ่งประโยชน์ก็ต่างกันหมด แต่ทำไมกสทช.จึงมากำหนดให้มีกำลังส่งเท่ากันหมด และอันนี้มันก็ผิดละหลักการทำงาน
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคชุมชนเนี่ย กับสาธารณะเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าไม่ให้หาผลประโยชน์หรือไม่ให้มีโฆษณาไม่ให้แสวงหากำไรทางธุรกิจ
ครับ
สองประเด็นนี้เท่านั้นเองถ้ากสทช.สามารถทำได้ตามกฎหมายที่เขียนไว้เนี่ยวิทยุที่ปรากฏอยู่ในเวลานี้จำนวน 7,000 กว่าสถานีเนี่ยจะลดฮวบฮาบลงทันทีเลย เพราะว่า ผู้ที่จะสามารถประกอบกิจการอย่างที่กฎหมายกำหนดเนี่ยคือเป็นวิทยุชุมชนไม่หากำไรแล้วก็เป็นสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริงเนี่ยมีเป็นจำนวนน้อยอย่างที่พวกเราเห็นกันอยู่
ครับ
มีไม่มาก เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการที่จะมากำหนดว่าจะต้องมีกำลังส่งเท่านั้นเท่านี้เวลานี้100 วัตต์ถูกคัดค้านก็มีแนวโน้มว่าจะขึ้นมาเป็น500 วัตต์ ซึ่งเราบอกอันนั้นมันไม่ใช่เหตุผล เหตุผลคือว่า คุณทำไมถึงไม่หาวิธีการที่จะส่งเสริมผู้ที่จัดทำสถานีและมีเนื้อหารายการที่มีคุณภาพแล้วก็ให้ประโยชน์กับสาธารณะสูงสุดอย่างที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกสทช.ที่จะต้องทำอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องให้เรามาคัดค้านไม่ต้องให้เรามาบอกมาสอนเลย หน้าที่ของเขาที่ต้องทำอยู่แล้วกินเงินเดือนเดือนละตั้ง 400,000 บาททำไมต้องให้เรามาบอกด้วย
ครับ
ทำไมต้องให้พระมาพูด หน้าที่ของเขาโดยตรง แต่ทำไมเขาไม่ทำ เพื่อประโยชน์สาธารณะสูงสุดถามว่าสถานีวิทยุทุกชนิดอ่ะถ้าทำเพื่อประโยชน์สาธารณะสูงสุดแล้วเนี่ยคุณจะให้เขา100,000 วัตต์ก็ยังได้เลยอย่าว่าแค่1,000 วัตต์หรือ500 วัตต์เขาก็ทำเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศประโยชน์ของประชาชนทำไมให้ไม่ได้ล่ะ
ครับ
นี่อันนี้เป็นประเด็นหลักที่ว่าเราถึงต้องออกมาเคลื่อนไหวเพื่อว่าให้กสทช.ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง
ครับ
และในสิ่งที่มันจะเข้ากับความเป็นจริงแล้วก็เป็นไปได้ด้วย
ครับ
ไม่ใช่คุณมาทำอย่างเนี้ย500 วัตต์มันก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ครับ
ประเทศไหนในโลกมีบ้างที่ทำให้สถานีวิทยุทุกสถานีมีกำลังส่งเท่ากันหมด อเมริกาเขายังทำไม่ได้ลาวเขมรก็ทำไม่ได้ที่ไหนก็ทำไม่ได้ ถ้าทำได้ก็แสดงว่าประเทศไทยนี่จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับล่าสุดของโลกเลย
ครับ
กสทช.นี่ก็จะได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะอย่างยอดเยี่ยมที่สุด
ครับ
ที่สามารถทำให้วิทยุทุกสถานีที่มีอะไรๆก็ต่างกันหมดต้นทุนก็ต่างกันการจัดรายการก็ต่างกันคุณภาพรายการก็ต่างกันแต่ว่าให้มีกำลังส่งได้500 วัตต์เท่ากันหมดเขาจะทำได้ยังไง
ครับ
ไม่มีทางทำได้เพียงแค่ประกาศออกมานี่ก็คัดค้านกันจนจะไปไม่รอดอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าทำจริงก็ไม่รู้จะยุ่งเหยิงวุ่นวายขึ้นมาอีกขนาดไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงอยากจะถามกสทช.เหมือนกันว่าคุณมีเจตนาที่จะทำเพื่อประโยชน์สาธารณะสูงสุดจริงหรือเปล่า ถ้าจริงทำไมคุณไม่เอาประโยชน์หรือเนื้อหาสาระมาเป็นตัวตั้งในการที่จะกำหนดมาตรฐานต่างๆ บอกว่า สถานีวิทยุชุมชนแต่ละชนิดเนี่ยมีคลื่นส่งคลื่นมากวนกันบ้างหรือรบกวนวิทยุการบินอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ย แล้วมาแก้ปัญหาด้วยการจำกัดความถี่ให้มันลดน้อยลงเพื่อจะลดปริมาณของวิทยุชุมชนอันนั้นมันก็เป็นข้ออ้างเฉยๆ เพราะว่าถ้าปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยวิทยุชุมชนกับฐานะเนี่ยถ้าไม่มีโฆษณาแล้วเนี่ยคุณว่ามันหายไปไหมไม่ต้องไปทำอะไรมันก็หายหมด
ใช่ครับ
เพราะผู้ที่จะทำอย่างเช่นอาตมาส่งอยู่1,000 วัตต์เนี่ย ค่าใช้จ่ายเดือนค่าไฟเดือน 8,000 9,000 แต่ถ้าไปทำเป็น10 กิโลวัตต์เนี่ยค่าใช้จ่ายเดือนละ 30,000 40,000 ถามว่าถ้าไม่มีโฆษณาไม่หารายได้ใครทำได้ล่ะ
ครับ
ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่งเสียสละอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวถึงจะทำได้ อย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้ของสถานีเสียงธรรมของหลวงตาเนี่ยออกอากาศ 24 ชั่วโมงไม่มีโฆษณาแม้แต่วินาทีเดียว
ครับ
แล้วก็เป็นเสียงธรรมของพระอรหันต์ล้วนๆเลย
ครับ
สอนให้คนทำดีสอนให้คนมีศีลธรรมสอนให้คนทำประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอยู่ในรวมในเสียงธรรมหมด แล้วทำไมสถานีอย่างนี้คุณให้เขาทำประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วนะ เขาทำประโยชน์สูงสุดอยู่แล้วแก่สาธารณะทำไมคุณให้กำลังส่งเขาสูงๆไม่ได้กำหนดมาตรฐานอย่างนี้สิ ทำไมคุณไปกำหนดว่าอยู่ๆเอามาตรฐานอะไรมาเป็นวัดมาต้อง500 วัตต์ ต้อง300 วัตต์คุณเอาอะไรมาเป็นมาตรฐาน
ครับ
นี่หรือคุณทำตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
รัฐธรรมนูญบอกคุณถือประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ครับ
แล้วคุณทำไหมประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ครับดูเหมือนกสทช.อ้างว่าวิทยุชุมชนส่งกระจายเสียงเนี่ยไปรบกวน
ใช่
คลื่นหลัก
ใช่ทำไมถึงรบกวน
จึงเป็นที่มาของการออกร่างประกาศนี้
ทำไมถึงรบกวนเพราะว่า เราทำกันมาแต่แรกมันไม่มีกรรมการมาจัดสรรเรื่องนี้เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ทำกันขึ้นมาเครื่องส่งก็เอามาจากบ้านหม้อมั่งเอามาจากที่ไหนแล้วแต่ประกอบกันขึ้นมาต่างคนต่างทำเพราะฉะนั้นพอมีกสทช.ขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็มากำหนดมาตรฐานสูงๆ
ครับ
ไอ้เครื่องส่งที่หามาด้วยราคาถูกๆอย่างนั้นมันก็ธรรมดาแล้วมันต้องกวนทีนี้วิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าสถานีไหนควรคุณก็เรียกเข้ามาสิให้เขาปรับปรุงเครื่องส่งยังไงคุณออกมาตรการออกมา ที่ไหนที่สามารถปรับมาตรฐานของเครื่องส่งแล้วได้มาตรฐานของคุณคุณบอกมาสิเขาไปหาซื้อหาอะไรคุณรับรองผู้ผลิตออกมาผู้ผลิตรายไหนมีคุณภาพดีใช่ไหมล่ะ มีคุณภาพดีแล้วได้มาตรฐานสูงส่งไม่กวนกันไม่อะไรคุณบอกมาสิ
ครับ
เราเชื่อว่าเขาสามารถที่ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อหาเครื่องส่งที่มีมาตรฐานอย่างนี้ออกมาใช้ได้แล้วมันก็จะแก้ปัญหาการรบกวนกันแต่นี่กลับกลายเป็นบอกว่าวิทยุชุมชนกวนกันแล้วก็อยู่ๆก็มาลดกำลังส่งลงไอ้ที่ที่ดีที่ดีๆแล้วที่ทำประโยชน์ดีอยู่แล้วก็พลอยเสียไปด้วย
ครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุด
ไม่ตรงจุดไม่ตรงจุด
ไม่ตรงจุดเป็นการแก้ปัญหาแบบเวียงแห
ไม่ตรงจุด ใช่
ไม่ตรงจุด
เหมือนกับเอาคนไม่ดีคนเดียวแต่มาตีหัวคนดีตั้งเป็น10-20 คนเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
ครับครับ ถัดมานะครับ กลับเรียนเชิญท่านพระอาจารย์จิรวัฒน์ ได้พูดถึงสิ่งที่ กลุ่มคณะศิษย์หลวงตามหาบัวอยากให้กสทช.เนี่ยได้ปรับวิธีคิดและหลักการเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์ตรงนี้ครับ เรียนครับ
<coughs> ก็ผิดตั้งแต่ที่ท่านอาจารย์วิทยาพูดไว้เนี่ย เพราะว่า <coughs> ต้องเอาประโยชน์ไม่ใช่เอาทางด้านเทคนิคมากำหนดอย่างนี้ แล้วมาอ้างว่าสถานีที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้ง 7,000 สถานีนี่เพราะปล่อยปละละเลยสิ่งที่ทำประโยชน์ไปแล้วเนี่ย น่าจะ มาดูสิ่งไหนที่เขาทำประโยชน์ไว้ดีแล้วทางชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ดีแล้วเนี่ยควรจะสนับสนุนส่งเสริมอันนี้มากำหนดทางเทคนิคให้เสมอกันหมด อย่างที่อาจารย์พุทธยาพูดไปแล้วเนี่ยถ้าว่าไม่โฆษณานี่นะ ไม่หากำไรนี่ทำไม่ได้เพราะมีตัวอย่างมาแล้วอย่างสถานีของท่านอาจารย์คาดที่พังงาเนี่ยหลวงตาเมตตาว่าทางภาคใต้เนี่ยมี ปัญหาทางภาคใต้มากใช่ไหมล่ะท่านคนทางใต้ขาดทางธรรมะ เกิดไอ้เนี่ย ไม่สงบเรียบร้อยขึ้นเนี่ย ให้ทานท่านให้ทานเครื่องไปเลย10 กิโลวัตต์ ปรากฏว่า เลี้ยงตัวเองไม่ได้ขนาดมีรายได้ขายปาล์มนะเดือนหนึ่ง 15,000 เงินกฐินอีก 500,000 ไม่เท่าไหร่เกลี้ยงหมด ไม่พอจ่ายเข้าไปกับคนเฝ้าอันนี้ก็ไม่พอเลยก็ต้อง ลดลงมาเหลือ1 กิโลวัตต์เดือนนึง 7-8 พันเหมือนกับอาจารย์วิทยาว่านั่นนะอาจารย์ยังเห็นไปเห็นโทษตรงนั้นพอเราทำสถานีเลยก็ เอาจัดสรรไปให้ขึ้นอยู่ที่ภูเก็ตจะได้ฟังด้วยและจะได้ มีค่าใช้จ่ายที่เลี้ยงตัวเองมันได้ด้วยเพราะเราไม่โฆษณานี่ใช่ไหมประชาชนก็จะมีกำลังสนับสนุนได้และกำลังของวัดทางนั้นยังไม่สามารถ จะเลี้ยงตัวเองได้ละ10 กิโลวัตต์ที่หลวงตาให้ไป มีรายได้นะวัดมีรายได้10,000 บาทค่าปาล์มเงินกฐินก็ยัง ไม่สามารถ500,000นี่แป๊บเดียวหมดเลยค่าไฟเดือน 40,000ทั้งคนดูแลอะไรด้วยเนี่ยแป๊บเดียวหมด